บายดี สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้ก็อยู่เฮือนเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่พ่อแม่กินเนาะ เปิดภาพมาก็เห็นของอยู่ของกินเลย อันนี้สิเป็นคั้นส้มเนื้อเนาะ ผักหญ้าข่าขิงก็หลายหลาย พ่อแม่เพิ่นก็นั่งท่ากินอยู่นอกพู้นเนาะ สาวขนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่กินมื้อนี้ เพราะว่าอยู่ในบ้านเพิ่นฆ่างัวเนาะ เพิ่นตกพูดหั้นแหละ เฮือนสาวขนก็เอาซี้นสองร้อยห้าสิบเนาะ ก็ได้ส่ำนี้แหละ แล้วก็มีกระดูกพร้อม อาหารดีเนาะมื้อนี้ ผักก็บักหลายๆ โดนๆกินเทื่อหนึ่งเนาะ มากินนำสาวขนเด้อ มาเด้อ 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 มากินนำสาวขน พ่อเพิ่นก็สาวขนก็เฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นก็ออกไปกินอยู่นาเนาะ เพราะว่าน้องโดนกับน้องเปิ้ลเพิ่นอยู่นา กินอาหารดีได้มื้อนี้ สาวขนก็เฮ็ดอยู่ในเฮือนเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะมันมืด กินข้าวนำกันเด้อ กินกับแม่สองคนเพราะว่าพ่อ
สบายดี
พ่อไปนาแหละ
กินข้าวเลยค่ะ
กินข้าวนำกัน อาหารดีได้มื้อนี้ ซื้อซี้นกะสองร้อยห้าสิบน้องบ่ได้ซื้อฮอดห้าร้อยดอก อืม เบิ่งสิลองเหนียงผักมะกอก อันนี้ก็เป็นผักมะกอก แซ่บบ่แม่ผักมะกอก
แล้วทำของแซ่บ
อ๋อผักหลายๆเฮ็ดเองกับมือเนาะ ต้องแซ่บ มาเด้อกินข้าวนำสาวขน หากะเฮ็ดเวียกแล้วเนาะกินข้าวเช้า หากะมาแต่หลักสามเฮ็ดเวียกแล้วก็ พ่อก็ซื้อซี้นมาแล้วก็เฮ็ดสู่กิน สุดยอดแซ่บแฮง ตั้งบ่ได้กินแต่หึงไปเนาะแม่ แต่หึงๆเลยเนาะ
อืม เออเราไปกิน ไปเอาแบ่งอะนะ
หาก็สิได้กิน ก็บ่ได้หลายปานใด
น้อยหนึ่ง
สองร้อยห้าสิบ
น้อยหนึ่งขอบเดียว
กินคาบเดียวเนาะ แบ่งไปนาพร้อม คาบเดียวก็เอาแหละสองร้อยห้าสิบ แล้วก็ได้ตะโละพร้อม <laughs> เพราะว่าเขาตกพูดอยู่ในบ้าน หากะเฮ็ดแล้วนี่ แมงวันกาหลายหลาย เพราะว่าฝนตก ฝนตกแต่สองสามมื้อดอกครับแบบว่าแมงวันมันก็สิหลายคันเป็นเปียกๆเปื้อนๆเนาะ อาหารดีมื้อนี้ ข้าวเช้าก็จนว่าเป็นข้าวเพลบ่แม่นสิบโมงเอ็ดโมงแล้วบ่จ๊ะ ว่าเพื่อเพิ่นคั่วงัวแล้ว บางคนก็หากะแล้วเวียกเนาะ กินแต่เห็ดเนาะมื้อนี้ได้กินอาหารดี กินคั่นส้มซี้น ซอยตอน น้อยๆเนาะแล้วก็ลวก อื้อบ่ตำแจ่วก็แซ่บ หั่นใส่มะนาว อันคือมันหลายแท้เลย อยากเผ็ดเนาะแจ่วเขาเนาะ
แค่นั้นแค่ พริกละลาย
ผักหลายๆโอ้ย ดนๆได้กินอาหารดี อีกบ่ดนก็ดำนาแล้วเนาะ คันฝนตกมันนี่ดำได้บ่แม่กาเฮา
อืม
ได้บ่
อืม
คันฝนตกดำได้เนาะกานาสาวคน ยาวเติบ พอดีหมัดหมุน อืมสปอร์ตจังเพชรเพชรพักนี่เนาะ แต่ว่าบอก ผักบุรพานี่ กินอาหารดีเนาะมื้อนี้พอมีแห้งหลอกหลอกคายจามหลอกบ้าน <laughs> เพราะว่าตอนแรกสาวคนแม่น เอาจามคายจามหลอกบ้านเนาะ กินอาหารดี คือสิย่างหั่นอยู่มื้อแลงนี่ เรื่องกินบ่ยอมไผผู้สาวกินหลาย เพื่อนสาวคนคนกินแบบหลายๆเนี่ยสาวคนกับเอื้อยเนาะ น้องโดนก็กินบ่ได้หลาย คันเรื่องเรื่องอื่นมันแข่งบ่ได้เนาะ คันเรื่องกินนี่บ่ยอมแข่งได้ <laughs> งามอันนี้ผักอะไร พ่ออยากซีนเนาะสาวคนก็ซื้อให้กิน ลักเอาเงินในขู่ยายดอกไปซื้อของกินให้พ่อกะ <laughs> สองร้อยห้าสิบ กินได้คาบหนึ่ง กับกระดูกไว้เห็ดตะโล แซ่บเอาแม่จนมาปาก
อืม อยากเข้าเลย
อยากเข้าอีกอย่างก็ได้กินอาหารดีเนาะ จนหมดจากปาก หากินดิบเนี่ยอีแซ่บ มันตอนน้อย
ที่นั้นหมดเลยทำไมครับไปแหละบอก
โอ้ยกระเสียนน้อยเดียวหนึ่งสำนี้ ไปลาบไปใส่อีก
มาแล้วว่ะ
มีแต่ลาบนังทะเลนังยังมีซองคำตอน
เลือดได้กูทำอะไรครับอยากกิน
คันบอกเขาขาดโตใหม่กูยังได้กินอีก
กินเลือด กินเลือด
เขาจะกินแบบว่าตอนบางๆตับหลายๆนะแม่แล้วใส่เลือดลงไปให้ดิ เห็ดแซ่บๆผักหลายๆโอ้ย สุดยอด มา ผักเป็นกระโตกจนยังเหลือน้อยหนึ่ง ผู้สาวยังกินหลายแท้ มาเด้อมาเด้อ อืม
อืมเพชรละพาอะไรกินตัวนี้เพชร
อืมเผ็ดเพราะจะอุดหวัดอุดหวัด
บำรุงได้ตัวนี้
บำบำรุงยัง
บำรุงสายตา
เอาโต้
บำรุงจะ
เฮาสิปลูกกินก่อนซะ
อ่านี่แหละ
แบ่กินเบิดบ่จังเฮาปลูกฮะ
เบิดก็แห้ง
โอ้ย
มันลงหมักเลย
ปลูกผักบัวละพาบ่มีหัวเนาะก็สามารถปลูกให้แบ่แต่เสียดาย อืม ทางสิกินหลายๆสายตาเขาจังดี ตาเขาจังบ่ได้แดงจังเซาเนาะ
อันนี้นะ เขาเขาเราเขามาบอก ค่ะ
ตอนนี้เนาะสาวคนก็กินอิ่มแล้ว สิ้นก็ยังเหลือน้อยหนึ่งเนาะ พักก็จนเบิดกระโตกหนึ่ง <laughs> คลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อกินข้าวกินน้ำกับพ่อกับแม่เนาะ พ่อเพิ่นออกหน้าก่อน เอาเลยเนาะคลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวคนในคลิปอื่นอีกเนาะคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี
สบายดี